เครือข่ายสุขภาพเข้าร่วมงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 คับคั่ง สสส.รณรงค์ดูบอลโลกไม่เล่นพนัน กระทรวงพาณิชย์ยืนยันยังไม่พบสินค้าขายเกินราคา ต่อไปนี้พบกับบรรณกรหูตสิงห์และทีมข่าว hittvnews
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันโดยทีมข่าว hittvnews ครับในวันนี้เราก็มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยโดยที่เราจะไปเริ่มกันที่ทางด้านของคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติหรือคจสช.จัดประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 พุทธศักราช 2556 โดยมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจัดประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 พุทธศักราช 2556 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มิถุนายน 2557 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีโดยกิจกรรมในงานมีการมอบรางวัลสมัชชาสุขภาพให้แก่ภาคีเครือข่ายที่นำแนวทางตามพรบสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช 2550 ไปใช้จนประสบความสำเร็จพร้อมการเปิดตัวหนังสือใหม่รายงานสุขภาพคนไทย 2557 และหนังสือรอยเหมืองประวัติศาสตร์เหมืองแร่ประเทศไทยโดยมีดร.ศิรินา ปวโรลานวิทยาเป็นประธาน ดร.ศิรินาเปิดเผยว่าการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 ถือเป็นเวทีสำคัญที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนของสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมกำหนดทิศทางนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพของประเทศโดยเวทีประชุมสมัชชาสุขภาพครั้งนี้จะมีการขับเคลื่อนวาระการประชุมที่สำคัญ 10 ประเด็นให้เกิดฉันทามติที่สมบูรณ์นำไปสู่การขับเคลื่อนจนเกิดเป็นรูปธรรมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำมติไปปฏิบัติเพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนโดยวาระการประชุมที่สำคัญ 10 ประเด็นประกอบด้วยยุทธศาสตร์ร่วมแห่งชาติว่าด้วยระบบสุขภาวะชุมชนแผนยุทธศาสตร์การจัดการปัญหาโฆษณาที่ผิดกฎหมายยาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพพุทธศักราช 2557 ถึง 2561 ระบบการจัดการอาหารในโรงเรียน นโยบายการตรวจสุขภาพที่จำเป็นและเหมาะสมสำหรับประชาชน การกำหนดดูแลสื่อและการสื่อสารการตลาดของผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป้าหมายในการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อของประเทศไทยการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อสุขภาพหนึ่งเดียวของคนสัตว์สิ่งแวดล้อม ทบทวนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาวะและสังคมการค้าเสรีระหว่างประเทศ รายงานความก้าวหน้าในการติดตามการดำเนินงานตามมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติการปฏิรูประบบสุขภาพภายใต้การปฏิรูปประเทศไทยครับ
คือระเบียบวาระของเรามีทั้งหมด 10 ระเบียบวาระนะคะ แต่เรียนมองว่าระเบียบวาระที่สำคัญเนี่ยมีอยู่2ระเบียบ ระเบียบที่สำคัญอันที่1คือสุขภาวะชุมชน ซึ่งตัวนี้เป็นเป้าหมายของเราที่เราจะทำยังไงถึงให้ชุมชนจัดการตนเองได้ ได้ช่วยเหลือตัวเองโดยที่ว่าส่วนกลางเนี่ยจะปรับตัวเองเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะคะ เพราะนั้นนี้เรียนมองเป็นเรื่องใหญ่มากเลย เพราะว่าถ้าเผื่อเราสามารถทำให้ชุมชนท้องถิ่นช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็จะสามารถที่จะให้เขาเนี่ยเราจะกระจายความเจริญได้ทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว แล้วก็รัฐบาลเองก็จะไม่เหนื่อยเกินไปในการช่วยเหลือประชาชนนะฮะ ให้การเสริมหนุน ให้การให้ความรู้ ให้ทรัพยากรอันนี้สำคัญที่สุดเรียนมองว่านี้น่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญในการจัดประชุมครั้งนี้ แล้วเราก็ถือว่าเราเป็นสานพลังช่วยกันสร้างสุขภาวะชุมชนที่เป็นธีมของงานนะคะ
ทางด้านของสสส.ได้ร่วมกับเครือข่ายเยาวชนร่วมรณรงค์ดูบอลโลกไม่เล่นพนันครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และเครือข่ายรณรงค์หยุดพนันเครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนันร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์บอลโลก 2014 เด็กรุ่นใหม่ไม่พนันภายในงานนอกจากจะมีการแสดงยังมีการเสวนาโดยนักวิชาการและอดีตเยาวชนที่เคยหลงผิดติดการพนันจนก่ออาชญากรรมมาแล้วรวมถึงการเดินรณรงค์แจกสื่อรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินายธนกรคมกฤษผู้ประสานงานเครือข่ายรณรงค์หยุดพนันเปิดเผยว่าขณะนี้หลายประเทศประสบปัญหาที่เหมือนกันก็คือพบสัดส่วนผู้เล่นพนันเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีขณะที่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 24 ปีเล่นการพนันมากถึง60%ของจำนวนเยาวชนทั้งหมดส่วนของไทยจากการสำรวจจากเครือข่ายที่มีอยู่ทั่วประเทศพบว่า สิ่งที่น่าตกใจคือเยาวชนที่เริ่มเล่นพนันปัจจุบันอายุต่ำสุดคือ 7 ปีเท่านั้นส่วนใหญ่มักจะถูกกลุ่มเพื่อนหรือรุ่นพี่ชักชวนจนหลงผิดและพบว่าในกลุ่มของเยาวชนมูลค่าการเล่นจะเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบสูงไปจนถึงหลักหมื่นเมื่อหาทางออกไม่ได้ก็จะนำเข้าสู่วงจรอาชญากรรมเพื่อหาเงินใช้หนี้อีกกลุ่มก็คือวัยทำงานโดยเฉพาะกลุ่ม 10 ปีแรกในการทำงานที่มีอัตราการเล่นสูงสุด เริ่มตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักแสนเมื่อเป็นหนี้มากอาจจะนำไปสู่การยักยอกทรัพย์ในที่ทำงานอย่างที่เคยเป็นข่าวมาแล้วโดยเฉพาะช่วงที่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ๆซึ่งปัจจัยสำคัญมาจากครอบครัวเพื่อนและสภาพแวดล้อมที่ชินกับการเล่นการพนันจนเห็นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งสิ่งที่ไทยยังแตกต่างและอ่อนแอเมื่อเทียบกับต่างชาติก็คือ มาตรการคุ้มครองเยาวชนจากการพนันรวมทั้งการลงโทษเจ้ามือหรือบุคคลที่ล่อลวงเยาวชนให้เล่นพนันและสิ่งที่ควรทำก็คือการสร้างมาตรฐานจากสังคมไม่ให้เด็กและเยาวชนคุ้นชินเช่นกิจกรรมเสี่ยงโชคหรือชิงโชคกิจกรรมส่งเสริมการขายของธุรกิจต่างๆถือเป็นการบ่มเพาะนิสัยพึ่งโชคเสี่ยงดวงดังนั้นภาคธุรกิจควรจำกัดสิทธิ์อายุผู้ร่วมชิงโชคทายแชมป์ฟุตบอลต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปหน่วยงานต่างๆก็สามารถที่จะช่วยรณรงค์เรื่องนี้ได้แทนที่จะหวังขายสินค้าเพียงอย่างเดียวครับ กระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนเบื้องต้นยังไม่พบการขายสินค้าเกินราคากว่าปกติครับ นายสมชัยสร้อยทองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในออกตรวจสอบราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องหลังจากกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในร่วมมือกับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภค 6 เดือนจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2557 เพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชนซึ่งยังไม่พบการขายสินค้าเกินกว่าปกติและยังมีสินค้าขาดแคลนรวมทั้งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีสินค้าใดยื่นขอปรับขึ้นราคาขณะที่ผักสดบางชนิดราคาปรับตัวขึ้นนั้นเป็นเพียงการสูงขึ้นตามฤดูกาลส่วนราคาเนื้อสุกรสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาหน้าฟาร์มโดยเฉพาะภาคตะวันออกปรับสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ 83-85 บาทจากราคาแนะนำ 81 บาทต่อกิโลกรัมเนื่องจากแม่สุกรให้ผลผลิตลดลงกว่าปกติจาก 870,000 ถึง 900,000 ตัวต่อวันเหลือเพียง 820,000 ตัวต่อวันส่วนการแก้ไขปัญหาต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนโยบายพัฒนาสุกรและผลิตภัณฑ์เร่งหามาตรการเพื่อให้ปริมาณแม่สุกรกลับสู่ปกติโดยเร็วหากปล่อยระยะเวลาให้นานราคาหน้าฟาร์มอาจจะขยับเกินกว่าราคาแนะนำแม้กลุ่มผู้เลี้ยงรายใหญ่ยอมตรึงราคาหน้าฟาร์มเฉลี่ยไว้ที่ 80-81 บาทต่อกิโลกรัมแต่กลุ่มผู้เลี้ยงรายกลางและรายเล็กที่มีอีกจำนวนมากหากยังไม่มีมาตรการแก้ปัญหาจะทำให้ราคาหน้าฟาร์มขยับไปมากกว่านี้ ส่วนในกรณีที่ภาคเอกชนเสนอแนะให้กระทรวงพาณิชย์ไม่ควรใช้มาตรการตรึงราคาสินค้าซึ่งกระทรวงพาณิชย์เห็นด้วยตามหลักการค้าเสรีแต่ขณะนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติต้องการคืนความสุขให้กับประชาชนและอยากให้ราคาสินค้าไม่ขยับสูงไปอย่างน้อยอีก 6 เดือนเชื่อว่าหากกลับสู่สภาวะปกติการค้าตามกลไกก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ คสช.นะครับระบุให้ความสำคัญกับภาคการท่องเที่ยวเร่งคืนความสุขให้กับประชาชนด้านเอกชนก็เตรียมรถโชว์สร้างความเชื่อมั่นหวังที่จะดึงนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยปีนี้ 4 ล้านคนครับ พลเรือตรีนพดลเรือสมัยรองหัวหน้าสำนักงานประสานกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคณะรักษาความสงบแห่งชาติฝ่ายสังคมจิตวิทยากล่าวว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแต่สิ่งสำคัญขณะนี้ก็คือจะต้องคืนความสุขให้กับคนในประเทศก่อนเพื่อให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวซึ่งคสช.ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดในประเทศโดยการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งส่วนการประกาศกฎอัยการศึกยังอยู่ระหว่างการพิจารณาเนื่องจากบางพื้นที่ยังมีความจำเป็นต้องใช้สำหรับประเด็นการตั้งคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติหรือททช.เบื้องต้นคสช.ได้แต่งตั้งพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรองหัวหน้าคสช.และหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยามาเป็นประธาน ด้านนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวกล่าวถึงสมาคมที่จะเตรียมวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือรถโชว์ในตลาดเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนอาทิปักกิ่งเซี่ยงไฮ้โดยจะดำเนินการร่วมกับททท.เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมอีกทั้งจะพยายามผลักดันให้ได้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนปีนี้ 4 ล้านคนและคาดว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในไตรมาสที่ 3 ซึ่งจะทำให้ภาพรวมนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยทั้งปีอยู่ที่ 25.9 ล้านคนถึง 26.2 ล้านคนตามที่ททท.ตั้งเป้าไว้ครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับกลับมาเรายังมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอครับ บริษัท VK Auto จำกัด โชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์มิตซูบิชิสุขาภิบาล 3ด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้าด้วยความซื่อตรงและจริงใจในการบริการด้วยทีมงานที่มีคุณภาพเข้าใจความต้องการของคุณเพราะคุณคือคนสำคัญ VK Auto มีศูนย์บริการรถยนต์ที่ทันสมัยเพราะรถยนต์มิตซูบิชิของคุณคือสิ่งที่คุณหวงแหนอยากดูแลให้เหมือนใหม่อยู่เสมอ ศูนย์บริการรถยนต์ Mitsubishi VK Auto จึงให้บริการอย่างดีด้วยความรู้สึกรักรถและอยากดูแลรถเหมือนที่คุณรัก
ให้โชว์รูม Mitsubishi VK Auto ดูแลรถคุณเหมือนรถของเรานะครับ
บริษัท VK Auto จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 275/1 ถนนรามคำแหง ระหว่างซอยรามคำแหง 155 และซอยรามคำแหง 157 แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง หมายเลขโทรศัพท์ 02 372 2111 หุ้นขึ้นก็ทำกำไร หุ้นลงก็ทำกำไรได้ สอนเทคนิคการเก็งกำไรจากหุ้น อบรมฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ 094 650 2266 094 651 2266 หุ้นขึ้นก็ทำกำไร หุ้นลงก็ทำกำไรได้ สอนเทคนิคการเก็งกำไรจากหุ้น อบรมฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ 094 650 2266 094 651 2266
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้งที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้งสวยแบบอิววา
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวท้องถิ่นประจำวันโดยทีมข่าว HITTV เรามาต่อกันที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเดินหน้าประกวดราคาตั๋วร่วมนะครับคาดเริ่มออกแบบได้ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมได้แจ้งความคืบหน้าการดำเนินโครงการระบบตั๋วร่วมคมนาคมว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนพิจารณาคุณสมบัติเทคนิคของผู้เข้าร่วมประกวดราคาโครงการระบบตั๋วร่วมคมนาคม 4 รายประกอบด้วย กลุ่มอินตราจากสเปนและบริษัทไทยบริติชคิลติลปรินติ้งจำกัด กลุ่ม BSV ซึ่งประกอบด้วยบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BTSC ของไทยเป็นแกนนำพร้อมด้วยบริษัท Smart Traffic จำกัดและกลุ่มวิทจากออสเตรเลียร่วม นอกจากนี้ยังมีกลุ่ม AT ซึ่งมีบริษัทไทย Transmission Industry ร่วมกับ Acer และกลุ่ม MS ซึ่งมีกลุ่ม MSI จากสิงคโปร์ร่วมกับบริษัทสามารถคอมเทคจำกัดของไทยสำหรับขั้นตอนจากนี้จะเปิดซองราคาประมูลหากรายได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพด้านเทคนิคและเสนอราคาต่ำสุดก็จะเป็นผู้ชนะในการประมูลไป หลังจากนี้ระยะแรกตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2557 จะเป็นการออกแบบรายละเอียดการเขียนระบบโปรแกรมโดยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถัดจากนั้นระยะที่ 2 จะติดตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์ระยะที่ 3 ใช้เวลาอีก 6 เดือนเชื่อมต่อระบบกับโครงการนำร่องระยะที่ 4 ทดสอบเชื่อมต่อระบบกับระบบของผู้ให้บริการที่มีอยู่กับรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้า Airport Link และรถโดยสารขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.และระยะที่ 5 จะเป็นการทดสอบระบบทั้งหมดครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมให้คณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.ตรวจสอบโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ นายประภัสจงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยถึงกรณีคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.จะตรวจการดำเนินโครงการของรฟท.คือโครงการจัดหารถรุ่นใหม่สำหรับบริการเชิงพาณิชย์115 คันและโครงการจัดหารถจักร126 คันว่าในขณะนี้ทั้งสองโครงการเพิ่งมีการลงทุนสัญญาไปเพียงสัญญาเดียวคือการจัดซื้อหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าน้ำหนักกดเพลา 20 ตันต่อเพลาจำนวน 20 คันพร้อมอะไหล่วงเงิน 1,130 ล้านบาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งได้ลงนามกับบริษัทป่าไม้สันติจำกัดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและเริ่มทยอยรับมอบหัวรถจักรรอบแรก 1-2 หัวในเดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีเพื่อนำไปใช้บริการรับขนส่งสินค้า ส่วนโครงการที่เหลือจะมีการประกวดราคาจัดซื้อหัวรถจักรใหม่อีก 50 คัน โดยขณะนี้กำลังตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้าร่วมประกวดอยู่ซึ่งถือเป็นการเปิดประกวดราคารอบ 2 หลังจากรอบแรกผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ไม่ผ่านการคัดเลือกด้านคุณสมบัติส่วนโครงการจัดหารถรุ่นใหม่สำหรับบริการเชิงพาณิชย์ 115 คันที่ผ่านมารฟท.ได้มีการเปิดประมูลด้วยระบบ e-auction และได้ผู้ชนะแล้วแต่ยังไม่สามารถลงนามอย่างเป็นทางการเพราะต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดเอกสาร และระเบียบต่างๆอีกครั้งก่อนลงนามครับ สำหรับช่วงฮิตอัปเดตในวันนี้ครับเราจะไปดูกันที่มือถือตรวจมะเร็งปากมดลูกรวมไปถึงหุบเขาโลกพระจันทร์จะเป็นยังไงไปติดตามชมในช่วงฮิตอัปเดตครับ
Mobile OCT หรือเครื่องตรวจวิเคราะห์ชั้นจอประสาทตา ที่เอามาต่อยอดพัฒนาเป็นกล้องโคโพสโคปแบบพกพาที่เอาไว้ถ่ายรูปช่องคลอดของผู้หญิง โดยทางบริษัทที่ผลิตนะคะตั้งเป้าที่จะนำมาใช้ตรวจมะเร็งปากมดลูก เคสตัวนี้มีราคาเพียง 400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 13,200 บาท โดยจะไปประกอบด้วยเคสโคโพสโคปด้ามจับและหลอดไฟปรับได้ โดยตัวเคสนั้นจะผลิตโดยการสั่งพิมพ์ผ่านเครื่องพิมพ์3มิติ เพื่อลดเวลาและต้นทุนในการผลิตค่ะ การทำงานของมันจะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันบนมือถือ เมื่อถ่ายรูปแล้วผู้ใช้สามารถย่อขยายรูปเพื่อประเมิน แล้วเลือกกดปุ่มได้ 2 ปุ่มนะคะ คือ not treat ไม่ต้องรักษา หรือ treat รักษา ถ้าคุณกดเลือก treat แอปก็จะทำการอัปโหลดรูปภาพและข้อมูลผู้ป่วยผ่านระบบคลาวด์ซึ่งสามารถแชร์หรืออนุญาตให้แพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูได้ ทั้งนี้ทางบริษัทนะคะได้นำโปรเจกต์นี้มาหาเงินระดมทุนใน Indiegogo ซึ่งจะจบในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปแจมกันได้นะคะ วาลเดอลัวหรือหุบเขาโลกพระจันทร์ เป็นที่ราบสูงโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,800 ล้านปี ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติชาปาดาโด เวเดลอสห่างจากเมืองเซาท์จอสไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรค่ะดินแดนแห่งนี้ดูประหลาดแปลกตานะคะเพราะหินที่ปรากฏอยู่คล้ายๆกับเอเลี่ยนหรือดินแดนบนโลกพระจันทร์อะไรทำนองนั้นค่ะแต่มันก็สะกดให้ตะลึงงันไปได้ชั่วครู่จนแทบอยากจะละลายแทรกตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติแห่งนี้เหมือนกับมีมนต์ขลังทำให้รู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ ระหว่างช่องว่างของหินแต่ละก้อนนั้นนะคะก็มีสายน้ำจากแม่น้ำซานิเกลแทรกตัวไหลผ่านทุกซอกหลืบซึ่งเป็นภาพที่งามทีเดียวค่ะ นอกจากนี้หินหน้าตาแปลกประหลาดที่หุบเขาโลกพระจันทร์นี้นะคะเป็นหินที่มีความเก่าแก่ที่สุดที่สามารถพบได้เพียงแห่งเดียวในโลกคือที่ประเทศบราซิลและองค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศรับรองให้เป็นมรดกโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อปีคริสตศักราช 2001 ค่ะ
ในช่วงนี้ครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษของช่วงเทศกาลบอลโลกครับของ Hit TV เราก็ได้มีโปรโมชั่นสำหรับท่านที่สมัครรับชมในระบบดิจิตอลนะครับแพ็กเกจ 450 บาทจะรับกล่องดิจิตอลไปชมฟุตบอลโลกในระบบ High Definition หรือว่า HD กันไปเลยคมชัดครับโดยที่ไม่ต้องรอคูปองใดๆทั้งสิ้นรวมไปถึงถ้าสมัครในวันนี้จนถึง 31 กรกฎาคมท่านก็จะได้รับ Gift Voucher พิเศษนะครับซึ่งเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลบอลโลกยังไงก็สามารถติดต่อรายละเอียดได้ที่ 025305455 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสารและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทางทีมข่าวเราได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ท่านสมาชิก Hit TV และ CDH ลาดพร้าวท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของ Hit TV และในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ CDH ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Hit TV โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวีฮิตทีวีและสมาชิก CTH ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่พุทธศักราช 2556 และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2557 เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดหรือฮิตทีวีจึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ 30 เมษายน 2557 ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก Hit TV ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set Top Box CTH สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set Top Box และเปิดกล่องอีกครั้งเพื่อทำการบูตกล่อง Set Top Box ใหม่อีกครั้งสมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพแล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงานฮิตทีวีหมายเลขโทรศัพท์ 025305455 ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ CTH สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High Tech Cable Television จำกัดหรือ CTH ลาดพร้าวแล้วแต่ยังได้รับจากบริษัท CTH Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิกหากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ 025305455 ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการเคเบิลทีวีของ Hit TV และ CTH ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอดหากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ
CTS ลาดพร้าว by High Tech Cable Television จำกัด หรือ Hit TV ต้องการผู้ร่วมงานในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ช่างเทคนิค สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาไฟฟ้า และสาขาโทรคมนาคม จำนวน 10 อัตรา เจ้าหน้าที่บัญชีและการเงิน จำนวน 3 อัตรา เจ้าหน้าที่การตลาดจำนวน 3 อัตรา พนักงานขายจำนวน 5 อัตรา ผู้สื่อข่าวจำนวน 5 อัตรา สนใจสมัครได้ด้วยตนเองพร้อมยื่นเอกสารได้ที่บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชันจำกัด โชคชัย 4 แยก 68 หมายเลขโทรศัพท์ 02-530-5455 หรือส่งข้อมูลมาก่อนที่อีเมล patch_hrd@hotmail.com CTS ลาดพร้าว by High Tech Cable Television จำกัด Hit TV โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ